การทำความดีง่ายๆสำหรับวัยรุ่นนะคะครูคิดว่าถ้าเป็นครูครูคงจะแบบตั้งใจเรียนค่ะเพราะว่าครูคิดว่าความตั้งใจเรียนจะเป็นความภูมิใจของพ่อแม่แล้วก็ทำให้พ่อแม่มีความสุขไม่ต้องมาห่วงเราว่าเราต้องมาแบบจ้ำจี้จ้ำไชเรานะคะครูว่าอันนี้เป็นการทำความดีที่ง่ายที่สุดแล้วแล้วก็อีกอันนึงคือว่ามีอะไรที่เราที่จะแบบว่าทำเพื่อพ่อแม่ได้ก็ทำอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างวันแม่อย่างเงี้ยอาจจะไปหอมแม่วันพ่อก็กอดพ่อแล้วก็บอกรักเขาเงี้ยนี่ก็เป็นการทำความดีแล้วก็ทำให้ครอบครัวเรามันมีความแบบ มีอะไรนะมีสายใยต่อกันแล้วก็มันเป็นความสุขจริงๆนะคะความอบอุ่นแบบนี้นะคะเขาบอกกันบอกว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเราสร้างบ้านเนี่ยหนูซื้อบ้านหลังนึงเนี่ยนะคะราคาเป็นร้อยร้อยล้านอ่ะวิวสวยแต่เราดูไปทุกวันมันก็อย่างนั้นงั้นอ่ะมันก็ชินแล้วอะแต่ความรักไม่มีวันเบื่อเลยค่ะความรักความอบอุ่นเนี่ยบ้านจะเป็นบ้านไม่ใช่มีแค่อิฐมีแค่ปูนมันต้องคือความอบอุ่นถ้าน้องน้องพ่อแม่ความอุ่นกับเราเราก็ต้องให้ความอุ่นกับพ่อแม่ไปกอดไปรักพ่อแม่ไปแสดงความดีความรักต่อพ่อแม่เท่านี้แหละบ้านของหนูก็จะเป็นบ้านหนูตลอดไปค่ะ